ได้อีก3อาคารพักทั้งหมด16 หลังครับท่านครับ อันนี้เรา ครั้งที่แล้วได้บท ราชมงคลสุรินทร์ ที่ถ้าไปตอนกลางคืนราชภัฏโพกันคนก็ยอดเหลือก็มีโลกมี ทั้งหมด16 หลังครับแล้วก็จะมีว่าใครพักที่ไหนตำบลอะไรยังไง มีชุด ตสมาช่วยก่อน ชุดไอ้นี่ชุดข้อเต่าครับที่เขาใส่กันหนาว ครับ ได้ครับเฉพาะจุดความตกที่ หรือว่าตรงไหนขอ
นี่เป็นผู้ประสบภัยด้วยป่ะ
มาช่วยกันด้วยครับได้ครับ
ดีนะไม่เหงา ได้เหรอ
ช่วยดูเด็กครับ
สวัสดีจ้า แค่แอบกอด
แอบกอด
สาวนึกว่าสาว
กอดเลยกอดเลย ขอกอดทุกคนนะคะ
อ้าวตัวเล็กนอนได้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เตรียมมา
ขอบคุณครับ
ใช่ไหมถูกป่ะ ถูกป่ะ ระบายอ่อน ลุงระบายสวย ที่เสนอครับ
1 2 3รักชาติไทยใส่ใจโลก
ครับขวัญวันเด็กสั้นจำง่าย
ที่เล่นที่เล่น โอ้ นี่ใหญ่
ด้วย
เจิญ ที่อะไรวะ
ใครได้นะ
เอิญ นะ นี่
ท่านนายกท่าน
ยกขึ้นมานี่
รถถังที่สวยงามนะคะ
วาดด้วยกันนี่
พร้อมที่จะ เป็นการร่วมกิจกรรมกับเด็กๆที่สกร
ทหารก็ไปเชียร์ ทหารก็ไปเชียร์เรียบร้อย